Slow at island Tiew tootoo taitai เที่ยวกันที่ Maldives Slow life trip ไปด้วยกัน ออกเที่ยวไปตามความฝัน Tiew tootoo taitai ไปด้วยกัน หาดทรายทะเลและท้องฟ้าลอมาฝูงปลาและน้ำทะเล Travel to Maldives. Slow at beach, slow at beach, slow at island Tiew tootoo taitai เที่ยวกันที่ Maldives
นั่งเครื่องบินจากสุวรรณภูมิมาถึงมัลดีฟส์แค่4 ชั่วโมงนิดๆเอง บินตรงแต่มีเลี้ยวนิดหน่อย พอมาถึงมัลดีฟส์ก็ต้อนรับเราด้วยพายุเลยจ้า ฝนตกฉ่ำมาก ลมแรงเกินต้านเลยจ้ะแม่
ออกจากตม.แล้วก็ตรงไปที่เคาน์เตอร์โรงแรมเราเลยจ้า เจ้าหน้าที่จะพาไปขึ้นสปีดโบ๊ท ลมแรงขนาดนี้จะออกเรือได้ใช่ไหมเนี่ย
ที่ไหนมีเรา ที่นั่นมีพายุ
ที่นั่นมีพายุ
ตอนนี้เรามาลงที่สนามบินเวเลนา International Airport แล้วจ้า เป็นสนามบินที่เมืองมาเล่ของมัลดีฟส์เนาะ
ใช่แล้วจ้า ใช่
เวลามาเที่ยวมัลดีฟส์ต้องลงที่สนามบินนี้เนาะ แต่ว่าพอเรามาถึงปุ๊บพายุก็เข้าเลยจ้า
ไม่ใช่ฝนนะ
<laughs> พายุ
พายุเลยครับรอบนี้
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนสปีดโบ๊ทแล้วเนาะ
ใช่กำลังจะไป
เดี๋ยวเราจะไปที่
รีสอร์ทกันนะครับ
เดี๋ยวไปเจอกันจ้า
Slow at island Tiew tootoo taitai เที่ยวกันที่ Maldives
มาดีรอบนี้คุ้มมาก
ไปด้วยกัน
มาเที่ยวมัลดีฟส์เหมือนได้เล่นเครื่องเล่นดิสนีย์แลนด์ไปในตัว
ต่อ
Tiew tootoo taitai ไป
เขาบอกว่าฝนมันเพิ่งเริ่มตก 5 วันก่อนที่เราจะมาเอง แจ็คพอตมาก
ถือว่าโชคดี และตอนนี้เรากำลังอยู่ที่
Club Med Finolhu. So on the left side is the spa.
โอเค
So on the right side is the bar and the pool.
บายนะโอเค
On the left side will be the restaurant.
พอมาถึงเขาก็จะมอบกำไลแบบนี้ให้ก่อนเลยจ้า
อ่า เป็นกุญแจ
แล้วก็ เขาก็จะพาทัวร์
ใช่
ที่ Club Med Finolhu ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามาถึงห้องพักแบบ Water Villa ที่โรงแรม Club Med Finolhu Villa เรียบร้อยแล้วจ้า
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างพอมาถึงที่นี่
ที่นี่บรรยากาศดีนะ โดยรวมดีมากถ้าฝนไม่ตก โรงแรม Club Med Maldives แบบมี2 Club Med นะ คือโรงแรม Club Med Kani กับโรงแรม
คลับเมดฟิโนรูที่เราพักอยู่คืนที่นี่
Club Med Finolhu โรงแรม Club Med Kani เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะในคลิปมัลดีฟก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
เมื่อนานมาแล้วเป็นคลิปแบบภาคไปดูได้ ส่วนรอบนี้เรามาพักที่โรงแรม Club Med Finolhu แทน
ใช่
โรงแรม Club Med Kani กับ Club Med Finolhu ต่างกันนิดเดียว โรงแรม Club Med Kani จะค่อนข้างคลึกครื้นเนาะ
บรรยากาศสนุกสนานกลางคืน
มีเสียงเพลง
มีปาร์ตี้มีเปิดเพลงนะครับ
แต่ถ้าเป็น Club Med Finolhu ก็จะสงบสงบ
เงียบ
เน้นพักผ่อน
ใช่เหมาะกับการมาฮันนีมูนทริปหรือมีการพักผ่อนอย่างเต็มที่
แต่คนที่พัก Club Med Finolhu ก็สามารถนั่งเรือไป Club Med นาริเอ้ย แต่คนที่พัก Club Med Finolhu ก็สามารถนั่งเรือไปที่ Club Med Kani ได้เนาะ
ใช่แล้วโดยรอบเรือจะมี
มีตารางบอกอยู่
ตารางให้เราเลยนะครับ
ว่าไปกี่โมงบ้าง โรงแรม Club Med ไม่ว่าจะเป็น Kani หรือว่า Finolhu จะเป็นแบบ all inclusive หมดเลย ไม่มีแบ่งประเภทเนาะ
ใช่
ก็คือ all inclusive หมายความว่ารวมทั้งค่าห้องพัก ค่าอาหาร
ค่าเครื่องดื่มทั้งหมดจะรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
รวมอยู่ในนี้หมดเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมยกเว้น อยากเลือกกิจกรรมเพิ่มเติมหรือเมนูอาหารที่มัน extra ออกไปอีกอันนั้นถึงจะเสียเพิ่ม
อาทิเช่น
เช่น
lobster
lobster หรือว่ากิจกรรม
เนื้อแกะอะไรอย่างเงี้ยพิเศษพิเศษหรือกิจกรรมทางน้ำพิเศษนะครับก็จ่ายเพิ่มเข้าไปหรือนวดสปาก็จ่ายเพิ่มเข้าไป
ใช่
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะนั่งเรือไป Club Med Kani ด้วย แล้วถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่ง สำหรับห้องที่เรามาพักในวันนี้เป็นห้องแบบ Water Villa ซึ่งเลือกได้ว่าเราจะพักฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตก
ใช่ ใช่แล้ว
เนาะ แล้วก็มีห้องพักอีกแบบหนึ่งก็คือห้องพักแบบ
บีชวิลล่า
Beach Villa คืออยู่ริมชายหาด ไม่ได้ยื่นออกไปในทะเลแบบเรา
ใช่
อันนั้นก็เลือกได้เหมือนกันว่าจะเอา Beach Villa แบบพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตก
ครับแล้วก็ที่นี่ลงห้องทั้งหมดที่อยู่ในโรงแรมนี้จะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวทั้งหมดนะครับทั้ง beach villa แล้วก็
มีสระว่าย น้ำ
water villa
เดี๋ยวต่อไปเราจะพามา room tour ว่าห้องแบบที่เราพักมีอะไรบ้างเนาะ
ได้
มาถึงสถานที่จริงแบบเกินคาดมาก มันใหญ่มาก <laughs> ใหญ่แบบใหญ่เกินไปที่สองคนจะอยู่
ใช่ แล้วก็แยกเป็นสัดส่วนเลย
<laughs> เออ มีหลายส่วนมาก ก็คือตอนเข้าห้องเขาจะมี คีย์การ์ดให้เนาะ
ใช่
ก็คีย์การ์ดเนี้ยสแกนได้เลยเข้าห้อง
ใช่
แล้วก็ในห้องมีหลายส่วนมาก เดี๋ยวมาดูส่วนแรกก่อน
ครับ
ส่วนแรกเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ
รับ ห้องนั่งเล่นนะครับมีโซฟาตัวใหญ่มาก
กว้างมาก
โซฟาตัวใหญ่มากนะครับแล้วก็มีทีวีอยู่ด้านหน้า แล้วก็มองไปก็คือจะเห็นวิวสระว่ายน้ำสวยงามมาก
ก็ในห้องมี ขนมให้กินเนาะ อันนี้รวมอยู่ในค่าโรงแรมแล้ว
ใช่ ก็คือเป็นใน all inclusive ในแพ็กเกจเลยทั้งหมดจะมีขนม แล้วก็
มีเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์เนาะ
ที่ไม่ใช่แอลกอฮอล์ก็คือกินได้เลย
อันนี้ก็ฟรีรวมแล้ว และห้องต่อไปก็คือห้องนอนนี่
ห้องที่เป็นไฮไลท์ของคืนนี้เลยนะครับก็คือห้องนอนที่นอนนุ่มมากนะ
ใช่ ห้องกว้างเนาะ
ใช่ มองไปเห็นวิวเลยนะครับเป็นวิวโรงแรมที่เราพักหรือห้องที่เราพักก็คือเป็นหน้ากว้างแล้วก็มองไปเห็นทะเลเลยนะครับ
แล้ว ใช่ แล้วก็ที่เนี่ยห้องนั่งเล่นมีทีวีหนึ่งเครื่องแล้ว ที่ห้องนอนก็มีทีวีอีกหนึ่งเครื่อง นี่เขามีของขวัญให้ด้วยนะอันนี้
ใช่ เป็นเตา
น้องเต่าน่าจะแกะสลักจากไม้ปะ
จากไม้
น
สวยมาก
ี่ ก็คือให้ฟรีกลับบ้านไปเลย
เป็นของที่ระลึกเลย
แล้วก็ต่อไปก็คือห้องน้ำ
ใช่
กว้างเหมือนกัน
ใช่
<laughs> ห้องน้ำกว้างเท่าห้องนอนเลย มี อันนี้
อ่างจากุชี่
นี
ใหญ่มาก
่
มองไปเห็นวิวทะเลวิวสระว่ายน้ำ
ใช่วิวทะเลอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย แล้วก็หลังห้องก็จะเป็นพูลวิลล่าจ้าสระว่ายน้ำใหญ่มาก แต่ละห้องจะมีสระว่ายน้ำของตัวเองเนาะ
ใช่
แล้วก็มีโซนนั่งเล่น โซนนอนเล่นบนน้ำ มีโต๊ะทานอาหาร
มีโซฟานั่งดูวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ
มีบันไดลงไปเล่นทะเลข้างหลังห้องด้วย อันนี้เป็นทางเดินทะลุจากข้างหลังไปข้างหน้าห้อง โดยไม่ต้องผ่านในตัวห้อง
นี่เลย
นี่ เดินไปฝั่งนู้นไหม
ไป
แต่ว่า ต้องมีสมาธินิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเดินแล้วหันไปหันมาอาจจะตกน้ำได้
Slow at beach, slow at island Tiew tootoo taitai เที่ยวกันที่ Maldives Slow life trip ไปด้วยกัน ออกเที่ยวไปตามความฝัน Tiew tootoo taitai ไปด้วยกัน หาดทรายทะเลและท้องฟ้า
และนี่คือมัลดีฟของเรา
<laughs> หนักมาก
ฝนตกหนักมากจ้า
หนักมาก ตึกสั่นเลยอะอาคารเนี่ย พูลวิลล่าสั่นเลย
Go to the world เที่ยวทั่วไทย เที่ยวไปด้วยกัน ออกเที่ยวตามความฝัน Travel with you style เตรียมตัวออกเดินทางไป Go to travel together ออกเที่ยวไปกับเธอ Travel beside with you ออกเที่ยวเติมชีวิต Boost the energy very high ชาร์จแบตเตอรี่หัวใจ All my life to go on.
และตอนนี้เรามาอยู่ข้างสระว่ายน้ำแล้วจ้า ตรง Water Villa ของเรากับจุดที่เป็นสระว่ายน้ำอยู่ไกลกันมากนะ
ใช่
ไกลแบบไกลมาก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 
เดินมาก็หลายนาทีถ้าเดินมา
<laughs> แต่เมื่อกี้พอดีมีรถผ่านมาเราก็เลยโบกรถแล้วก็นั่งรถมา ที่นี่ก็จะเป็นแบบมีขนมกินเล่นเนาะ แล้วก็มีสั่งน้ำ
ทั้ง
ค็อกเทล ม็อกเทล
แอลกอฮอล์ไวน์อะไรพวกนี้มีหมดเลย
soft drink มีหมดเลย ก็ระหว่างวันก็มานั่งเล่นที่นี่ได้เนาะ
แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นด้วยสำหรับใครเล่นปิงปองว่ายน้ำนะครับแทงสนุก
บอร์ดเกม
บอร์ดเกม
เต็มไปหมด แล้วก็ข้างหลังนี้เป็นสระว่ายน้ำ ที่นี่สงบของจริงเนาะ ดูดิไม่ค่อยมีคนเลยอะ
ดูเป็นส่วนตัวมาก ถ้าใครอยากพักผ่อนจริงๆ relax ก็แนะนำให้มาที่นี่นะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราหาอะไรเล่นตรงนี้เนาะ แล้วก็กินขนมนิดหน่อย แล้วก็รอฝนหยุดเผื่อจะได้ออกไปเดินริมทะเล
ทุกที่มีความสุข Travel through the fun and happy เดินทางไปเจอวันที่ดีเที่ยวทั่วไทยไทยด้วยกัน Go to the world เที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปด้วยกัน ออกเที่ยวตามความฝัน Travel with you.
มื้ออาหารเย็นจ้า เป็นมื้ออาหารมื้อแรกที่เรามาที่โรงแรม
ที่โรงแรม ใช่
ที่ Club Med Finolhu ก็จะมีห้องอาหารห้องเดียวเนาะ
ใช่
ไม่เหมือนที่คานิจะมีหลายจุด
ใช่
แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นแบบ à la carte ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์
ใช่
ก็คือเรา
สั่ง
สั่งเมนูเอา เดินเข้ามาเขาก็จะมีเมนูเป็นตัวอย่าง
ที่ทำของจริงให้เราเลือกเลยว่ามีอะไรบ้าง
ใช่เรียงไว้ให้เลย แล้วเราก็ชี้ จริงๆอยากกินทั้งหมด <laughs>
แต่ไม่รู้ว่า
สั่งซ้ำได้ปะ
สั่งซ้ำได้ไหมนะ เดี๋ยวต้องถาม
เดี๋ยวถามเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวถาม แล้วก็บรรยากาศห้องอาหารก็ดีเนาะ
ดีมาก
เลือกนั่งตรงระเบียงตรงเนี้ยสวยมาก อันแรกมาแล้วจ้า
ซุป
เป็นซุป แต่ว่าไม่รู้จักชื่อจ้า <laughs> ตอนเขาพูดก็ไม่ได้ตั้งใจฟังจ้าว่ามันชื่ออะไร มันก็ประมาณนี้
ว้าว เดี๋ยวมาชิมกัน
ส่วนอันนี้เป็นสีแดง และอาหารลำดับถัดไปมาแล้วจ้า เราสั่งไป2อย่างก็คืออาหารทะเลแล้วก็เป็ด อาหารทะเลเป็นแบบนี้เลยจ้า แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็ดจ้า แบบนี้
และนี่คือ
Fish ปลา
ปลา เป็นไงบ้าง รสชาติ เต็ม10ให้เท่าไหร่
50
โอเค
จานถัดไปมาแล้วจ้า ที่เราสั่งก็คือ ทะเลแบบนี้เลย
น่ากินมาก
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสเต็กเนื้อ
สุก สุกไหม
สเต็กเนื้อแบบที่เราสั่งไม่เป็น
จ้าอันนี้หอย อืม
เราไปกินข้าวเสร็จแล้วจ้า กลับมาถึงห้องแล้ว แต่ว่ารอบนี้เราลองเดินกลับมาไม่นั่งรถ มันก็แป๊บเดียวเองเนาะ
ไม่ไกลมาก
<coughs> ตอนนั่งรถรู้สึกว่ามันไกล แต่ว่าพอเดินจริงๆแป๊บเดียวเอง ก็เดินกลับได้
ใช่ใช่
ไม่น่ากลัว เพราะว่าที่เนี่ยไฟอะไรก็สว่างหมด
ตลอดทางมีไฟหมดเลย
ขนาดทางเดินนี่มันเป็นสะพานของโซนวอเตอร์วิลล่า ไฟสว่างมากเหมือนงานวัด
ใช่ ยาวไปเลยเนาะยาวไปถึงสุดเลย
ใช่ ปกติแล้วถ้าวอเตอร์วิลล่าทางเดินมันจะแบบสีส้มไฟส้มๆ ดวงเล็กๆอะไรเงี้ยให้สลัวๆ แต่ว่าที่นี่สว่างมากรู้สึกปลอดภัยเวลาเดินไม่ต้องกลัวตก
ใช่
ส่วนอาหาร ก็โดยรวมมันก็ถือว่าเป็นอาหารที่ดีนะ เป็นอาหารแพงอ่ะใช่ปะเพียงแค่อาหารบางอย่างมันอาจจะ
ใช่ ไม่ถูกปากเรา
ไม่ถูกปาก <laughs> แต่คิดว่ามันน่าจะอร่อยสำหรับ คนบางพื้นที่
ใช่
เช่น โซนยุโรปเขาอาจจะชอบอาหารรสชาตินี้อย่างเงี้ย
ยุโรป ใช่
แต่ว่าเราอาจจะชอบอีกแบบหนึ่ง
เราจะชอบ
แต่บางอย่างก็อร่อยนะ อาหารทะเลอ่ะ หอยอร่อย
อร่อย
เช้าแล้วจ้า วันนี้อากาศดีมากฝนไม่ตกเลย
อากาศปลอดโปร่งแล้วแดดออกดีมาก
แต่ว่าลมแรงเหมือนเดิม เสียงลมจะเข้าไหมเนี่ย แล้วก็ คนที่มาพักสามารถขอ
Floating breakfast
floating breakfast ได้
ได้
1ครั้งก็คือ1วันเนาะ เช้า1วัน เขาก็จะเอามาส่งให้ที่ห้อง แต่ที่พลาดไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายรูปก่อนจ้า ไปถ่ายรูปกันจ้า
เตรียมตัวออกเดินทางไป Go to travel Together ออกเที่ยวไปกับเธอ travel beside with you ออกเที่ยวเติมชีวิต boost the energy very high ชาร์จแบตเตอรี่หัวใจ All my life to go on ทุกที่มีความสุข travel through the fun
เรียบร้อย
ฉลามบุก
and happy เดินทางไปเจอวันที่ดี
ตัวใหญ่มาก
ฉลามตัวใหญ่มาก
เที่ยวสู่ทุกไทยไทยด้วยกัน
หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้ว เช้านี้เราจะลองลงเล่นน้ำหลังห้องกันจ้า ทาครีมกันแดด ใส่รองเท้า และ snorkeling ที่เราเตรียมมา พร้อมแล้วไปลงทะเลดูฉลามกันเลยจ้า แต่ปรากฏว่าน้ำลึกเกินไปจ้า เกือบถึงคอเลย คนขี้กลัวอย่างเราก็อดว่ายน้ำไปเลยจ้า เมื่อกี้เรากินอาหารเช้าแบบ floating breakfast เสร็จแล้ว
ไม่อิ่ม
ปรากฏว่าไม่อิ่มจ้ะ
ใช่
เราก็เลย
มา
เดินมาห้องอาหารใหม่
อีกรอบหนึ่ง
<laughs> เพื่อมากินข้าวอีกรอบหนึ่ง
แต่ไม่รู้เกือบน่าจะเกือบปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องรีบไป
ตึกห้องอาหารตอนกลางวันก็สวยนะเนี่ย เพิ่งเห็นครั้งแรกเพราะว่าเมื่อวานเรามา
ใช่
มื้อแรกที่เรากินที่นี่คือตอนกลางคืนใช่ไหม
ตอนกลางคืน ครับ
อาหารเช้าวันนี้สั่งฉ่ำมาก <laughs> มีหลายอย่างมาก ทั้งแซลมอน ไข่ อาหารเอเชีย น่าจะถูกปากเรานะ เดี๋ยวชิมก่อน
Go to the world เที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปด้วยกัน ออกเที่ยวตามความฝัน Travel with chill style เตรียมตัวออกเดินทางไป Go to travel together ออกเที่ยวไปกับเธอ Travel beside with you ออกเที่ยวเติมพลังชีวิต Boost the energy
ตรงห้องอาหารจะอยู่ใกล้กับ sandbank เป็นเกาะทรายเปล่าๆ สามารถว่ายน้ำไปที่เกาะนั้นได้ หรือจะเข้าร่วมกิจกรรม snorkeling กับโรงแรมก็ได้
Travel through the fun and happy เดินทางไปเจอวันที่ดีเที่ยวทั่วไทยไทยไปด้วยกัน
อาหารเช้าอร่อยกว่าอาหารเย็นนะ
ถูกปากกว่า
ถือว่ากินได้อร่อยด้วย
ก็
เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆโรงแรม จริงๆในตอนเช้าอ่ะมันมีกิจกรรมหลายอย่างนะ เช่น snorkeling ดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ยิมโยคะ
เขาจะมีตารางให้ว่า เวลาไหนมีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่เราไม่ค่อยเข้าร่วมหรอก เพราะว่าเราชอบเดินเที่ยวเองมากกว่ารอบๆเกาะ แล้วเดี๋ยวไปหาที่เล่นน้ำ ไปกันเลย
Go to the world เที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปด้วยกัน ออกเที่ยวตามความฝัน Travel with chill style เตรียมตัวออกเดินทาง ไป Go to travel together ออกเที่ยวไปกับเธอ Travel beside with you ออกเที่ยวเติมพลังชีวิต Boost the energy back.
ฝนตกอีกแล้ว ดูดิ
จัดชุดใหญ่เลย
ลมแรงมาก แต่ว่ายังดีที่มันมีบาร์เนาะ pool bar ให้นั่งกินขนมกินน้ำ เราก็นั่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราฝนหยุดเราก็ออกไปเดินเล่นใหม่
ต่อ
ชาร์จแบตเตอรี่หัวใจ All my life to go ทุกที่มีความสุข Travel through the fun and happy เดินทางไปเจอวันที่ดีเที่ยวทูไทยไทยไปด้วยกัน Oh, ทุกที่มีความสุข Travel through the
เดี๋ยวเราจะพาไปคลับเมดคานิ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวไปกินข้าวกลางวันที่นู่น แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าที่นู่นมีอะไรบ้าง
อาหารที่นู่นจะเป็นบุฟเฟ่ต์เป็น international นะ มีหลายแบบเลย
เดี๋ยวเราจะต้องไปรอเขาที่ท่าเรือตามตารางที่เขามีไว้ แล้วก็นั่งเรือไปที่คลับเมดคานิ
ประมาณกี่นาที
ไม่รู้
10 นาทีถึงนะครับ อากาศดี เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
เดินทางไปเจอวันที่ดีเที่ยวทูไทยไทยไปด้วยกัน Go to the world เที่ยวทูไทยเที่ยวไปด้วยกัน ออกเที่ยวตามความฝัน Travel with you.
มาถึงแล้วจ้า คลับเมดคานิ พอมาถึงคลับเมดคานิก็จะได้ยินเสียงเพลง
ใช่
เสียงเพลงที่คลับเมดคานิก็จะดังกว่าที่ Finolhu เนาะ
บรรยากาศคึกคืน
คือครื้นมาก นี่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เห็นแล้วว่าในสระว่ายน้ำเขากำลัง
มีกิจกรรมกัน
เต้นแอโรบิกกันอยู่ ไปเลยจ้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วเดินเที่ยวรอบๆไหม
ใช่แล้ว
ใหญ่ก็จะเป็นแบบทำเป็นตัวอย่างวางไว้หนึ่งจานเนาะ
แล้วก็ให้เราเลือก
แล้วก็เลือกถ้าเอาไหนเขาก็เอาให้เราเลยจานหนึ่ง แต่ก็คล้ายๆกันแหละ คล้ายๆกับสั่ง à la carte ที่ Finolhu อ่ะ
ใช่
แต่เพียงแค่อันนี้ต้องเดินเอา เดินเลือกที่ Finolhu นั่งสั่งเอา แต่ที่นี่เหมือนจะเยอะกว่าเนาะ
แต่ที่นี่หลากหลายหลากหลายกว่า ว้าว
ไปกินอาหารกันเลยจ้า ดูของหวานดิ
น่ากินมาก
ดูดิ คันนี้มีอาหารเต็มเลย เหมือนจะเยอะกว่าที่ Finolhu เล็กน้อย
Tiew tootoo taitai just out to the world.
Tiew tootoo taitai chill style to the world.
ที่ Club Med คานิก็มีห้องพักทั้งแบบ beach และ water villa มีบาร์เครื่องดื่ม มีห้องอาหารหลายจุดเลย มีทั้งจุดที่ครึกครื้นและจุดที่เงียบสงบ
เที่ยวเติมพลังให้ชีวิต boost the energy for life พากันออกเดินทางไป travel together everywhere Tiew tootoo taitai chill style to the world travel through the fun and happy ทุกที่มีความสนุก เดินทางไปตามหาความสุข happy travel and
กินอาหารกลางวันเสร็จแล้ว นั่งเรือกลับไปที่ Club Med Finolhu กันจ้า ไปกระโดดสระว่ายน้ำเล่นหลังห้องกันดีกว่า
Tiew tootoo taitai chill style to the world. Tiew tootoo taitai chill style to the world เที่ยวเติมพลังให้ชีวิต boost the energy for life พากันออกเดินทางไป travel together everywhere Tiew tootoo taitai chill style
กระโดดน้ำมันน่าเบื่อ เล่นปีกผีเสื้อกันดีกว่าจ้า
ทางไปตามหาความสุข Happy travel and happy time Tiew tootoo taitai chill style to the world. Tiew tootoo taitai chill style to the world เที่ยวเติมพลัง
ตอนนี้เวลาประมาณ1 ทุ่ม เนาะช่วงเย็นๆเขาจะมีปาร์ตี้กันที่ pool bar ใช่ปะ
ใช่ ทุกวันแต่ละธีมจะเปลี่ยนไป
ธีมวันนี้ก็คือธีม
White Party
White Party ก็คือสีขาว ทุกคนก็จะใส่สีขาวมาหมดเลย
ใช่
ใช่
เดี๋ยวกิจกรรมแรกที่ทำก็คือน่าจะเป็นการเปิดแชมเปญเปิดพิธีเปิดแชมเปญ
แล้วก็เท
เดี๋ยวเราลองมาดูกันก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราดู
ซึ่งเราไม่กินแอลกอฮอล์จ้า
ใช่ จริงๆต้องบอกว่าสำหรับ Club Med หรือ All Inclusive ใน Maldives สำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์จะคุ้มนะเพราะว่าไวน์แชมเปญเบียร์เหล้า
<laughs> ใช่ สามารถขอเรียกได้ตลอดในห้องพักก็ยังมี
มีหมด ใช่
ไวน์เดี๋ยวรอเขามีกิจกรรมตรง white party นี้เสร็จแล้วเราค่อยไปกินอาหารเนาะ
อ่ะ
ที่ห้องอาหาร
ห้องอาหารก็เดี๋ยวมีพิธีเปิดห้องอาหารอีก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ต้องมีพิธีเปิดด้วยวะ
เออโอเค
<laughs>
Journey to the sky. Travel to the world. Explore the paradise. Tiew tootoo taitai ไปด้วยกันเดินทางไปแบบมีสีสัน ค้นหาความสุขของเธอและฉัน
อาหารเย็นวันนี้ดีมาก ดีกว่าเมื่อวานมากๆ แต่ว่าวันนี้เป็นแบบเดินไปหยิบเองเนาะ
ใช่
ไม่ใช่แบบสั่งคล้ายๆกับที่คานิ แต่ว่าเป็นแบบ
อาหารพรีเมียม
อาหารที่ดีกว่านิดนึงดีกว่ามาก
ดีกว่า
กุ้งตัวใหญ่ มีไข่ปลาคาเวียร์ <laughs>
Have fun on the beach. Good time in the city. Fresh and fun along the way. Tiew_tootoo_taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสันค้นหาความสุขของเธอและฉัน เดินทางกันไปตามความฝัน Have fun on the beach. Good time in the city. Fresh and fun along the way. Tiew_tootoo_taitai ไปด้วยกัน
มัลดีฟส์มันดีต่อใจเนอะ จะตั้งใจทำงานเก็บเงินแล้วมาเที่ยวใหม่นะ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ ฝากกดติดตามช่อง Tiew_tootoo_taitai เราจะพาไปเที่ยวบ่อยๆนะ